ตาเพชร เจ้าของวันเกิดวันที่สิบเก้าธันวาครับพี่น้อง นี่ครับพบกับพระเอกศรรามนะครับหรือว่าน้องแบงค์ของเรา นี่ครับท่านที่ต้องการกำไรยางนะครับนี่ติดต่อได้นะครับรายได้ ก็ร่วมทำบุญครับเข้ามูลนิธิขององค์สมเด็จพระเทพครับพี่น้อง เดี๋ยวศรรามของเรา
หมดรักมาแล้ว
ขอรับรางวัลด้านหลังเวทีเลยครับตอนนี้ นี่ครับ
เออ
พวงมาลัยล้นคอไปเลยครับ
หมดรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วยน้ำเพชรสวย
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
มากัน สา
กราบขอบคุณนะครับ
ม พี่สี่คนเล็ก พระเอกศรรามขอกราบงาม ด้วยความ เต็มใจ ขอกราบที่ตัก ผู้เป็นเจ้าภาพขอ กราบขอกราบขอไหว้ขอไหว้ พี่ นา ญาติยาย หญิงชายขอไหว้ทุกคน ขออวยพ
โอ้โหครับน้องรัฐ พวงมาลัยล้นหูเลยครับ
ร เอ่ ย เอ่ยขออวยพร เป็นกลอนแลหนุ่มสาวเท่าแก่ พ่อแม่ทั้งหลายชาย หญิงนั่งโปรดฟัง บรรยายให้ท่าน ทั้งหลายจงคลายวอนให้ท่านสมหวัง ดังตั้ง มโน ให้ท่านสุขโข สโมสร ให้ท่านสุขใจ
อ่ารางวัลมาอีกแล้วครับ
ศรรามศรรามรับรางวัลด้ว้ย
เมื่อได พร อย่าได้
ขอบคุณคุณอามากนะครับผม
เดือดร้อนไปเสียเวลา
ที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับศรรามนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหใจพวงมาลัย
ขอบคุณมากมากครับผม
อีกทั้งอายุ
นี่
จงอมตะขอให้วันนะ ท่านจงผ่องโสภา
อาสอนรามมาอีกแล้วด้านโน้นครับ
อีกทั้ง กำลัง
ขอบคุณมากครับผม
แล้วอังคาทั้งโรคโรคาอย่าได้มา
เหมือนคนที่
รบกวน
ไว้
ขอบคุณพี่
ขอ
พักไว้พระ
สาว
ให้
มาครับ
มีหอม
จงมีเงินใช้ มีห้างใหญ่ๆมีไร นาสวน ป่า รถเบนซ์เต็ม ขบวนทั้งหมดทั้งมวลที่ท่าน จงมี บ้านเล็กบ้านโต
เฮ้ยเขามาขายไม่ได้ให้
คอนโด
เออ
ทาวน์เฮา เก็บดอกค่าเช่า เงินเข้าบัญชี ทำมาค้าขาย กำไรดีๆให้ท่านเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเลิกจนเลิกเจ็บมีเงินเก็บเป็นก้อนดังคำอวยพรสอนรามร้องรำพัน
ขอบคุณนะครับ
ข้าวสารเม็ดน้อยให้กลั่นกลอยน้ำเด็ดขอให้เกลือทุกเม็ดกลายเป็นเพชรแปรพัน ท่านจะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมใจท่านให้ร่ำรวยร้อยล้านเป็นเศรษฐีเมืองไทยให้ได้เป็น เศรษฐีมั่งมีเงินคลังมีบริวารพร้อมสะพรั่งมามอบเป็นค่าให้บุญจงได้สนองให้เงินทองไหลมา คิดสิ่งใดให้สมใจเจตนาขอให้ทุกท่านจงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืน นา
นี่ครับเอารับรางวัลที่หน้าเวทีครับ ร้องแหล่อวยพรให้กับเจ้าภาพครับคุณอารีลาครับ
รับรางวัลด้วย
วัน